สวัสดีครับทุกคนนะฮะ นี่คือหลังบ้านนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงนกเข้าห้องอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมมาถึงเนี่ย ทรงไม่มองมาทางนี้นะฮะ ไม่เห็นดวงตาของตัวนกเข้านะครับ อยู่ที่สายไฟหรือไม่นะฮะโธ่นะฮะไม่เห็นอะไรเลยช่วงนี้กำลังจะย้ายบ้านนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาไปถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับกำลังย้ายบ้านไปอยู่ที่ไปย้ายบ้านไปที่บ้านที่มีสัตว์ป่านะครับผม ผมกำลังไปทำบ้านอยู่ตรงนั้นนะฮะ ไปสร้างบ้านนะฮะ แต่ไม่มีโอกาสถ่ายให้ดูนะครับ เมื่อกี้ได้ยินนกเสียงนกเข้าอ่ะอยู่ตรงนี้อ่ะแต่ไม่รู้อ่ะไม่เห็นเรานะครับ ชัดมากๆเลยครับ นี่คือกล้องมองเห็นกลางคืนนะครับผม โอ้ เมื่อกี้ได้ยินนะฮะ I heard some old sounds over there, but I, I don't know. Maybe it's not watch me. ไม่เห็นแล้วนะครับ เมื่อกี้เห็นอยู่นะฮะ ไม่เห็นนะเมื่อกี้นะแต่ว่าเมื่อกี้มีเสียงนกเข้าอยู่นะครับตรงนี้นะไม่เป็นไรนะครับ ผม มันอาจอาจจะไม่มองมาที่นี่ ไม่มองมาตรงนี้ก็เลยไม่เห็นเสียงดวงตานะครับ หรือดูโอ้มืดมากๆนะ ตอนนี้ก็อ่าฟ้ายังใสนิดๆหน่อยนะฮะ ประมาณหกโมงเจ็ดโมงฮะตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราปิดแสงอินฟราเรดลองดู แสงที่เราเห็นนี่นะคือเหมือนสายไฟนะเราจะปิด นี่คือ R I R สอง ไอ อาร์ สาม ไอ อาร์ สาม ก็คือระดับระดับแสงอินฟราเรดเนี่ยมันมีระดับแต่ละระดับนะฮะ ระดับสามก็คือระดับที่ชัดมากๆก็ไปไกลมากๆนะฮะ เราสามารถซูมได้นะฮะ ดูจะซูม ไอ อาร์ ให้ดู ไอ อาร์ ก็คือแสงอินฟราเรดแสงคือแสงไฟนี้นะฮะ ดูดูนี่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 คือแสงอินฟราเรดนะครับ เดี๋ยวเราจะซูมนะ นี่คือไม่ได้ซูม ซูม นี่นี่ก็คือซูมนะ โอ้เหมือนไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ซูม ดู นี่นี่ซูมถือว่า โอ้ภูโคตรใหญ่เลยนะครับ นี่คือไม่ซูมแล้วนะนี่คือซูมกลับมานะนะ เดี๋ยวจะปิดแสง ไอ อาร์ ให้ดูนะฮะว่ามันชัดขนาดไหนนะครับ โอเคตอนนี้เราปิดแสง อินฟราเรดแล้วนะครับนี่ก็คือกล้องไม่มีแสงแล้วนะไม่มีแสงอินฟราเรดแล้วนะครับผม นี่คือกล้องเลยนะครับ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าไม่โดยที่ไม่ใช้กล้องตัวนี้นะฮะตอนนี้มืดแล้วนะครับเรามองไม่ชัดแล้วนะครับ แค่มองมองแค่รู้ว่าเออภูนะฮะ มองตรงอ่าตรงภูนี่กับกับฟ้านะฮะเราแค่รู้ว่าเออภูเป็นแบบนี้แบบนี้นะเตเตแบบนี้นะไม่เห็นแล้วนะเตในกล้องนี่เห็นนะครับผม ดูนี่ เห็นภู นี่คือเราไม่ได้ใช้แสงอินฟราเรดนะครับ เมื่อกี้อ่ะ ได้ยิน ตรงนั้นฮะได้ยิน เสียงนกเข้านะก็เลยเอากล้องวิ่งออกมาดูนะฮะแต่ไม่ไม่เห็นนะ ส่องไม่เห็น นกเข้าอาจจะไม่มองมา หรือว่ามันก็จะมันอาจจะบินหนีแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะเปิดแสงอินฟราเรดนะครับเปิดแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับคือแสงอินฟราเรดนะครับผม นี่นะครับ ไปไกลมากๆเลยนะครับนี่ไปตรงนั้นประมาณ สองร้อยเมตรนะครับ นี่ถึงภูนี่ประมาณโอ้ หลายร้อยเมตรเลยนะครับ เสียดายไม่เห็นนกเข้าถ้าเห็นจะ ให้ดูดวงตานะฮะว่าดวงตาของสัตว์ป่ากลางคืนเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะเปิด ไอ อาร์ ที่สองให้ดูคือระดับแสงนะระดับแสงที่สองนะ นี่นี่ก็คือระดับแสงที่สอง เดี๋ยวจะดูระดับแสงที่สามนะครับ นี่นี่ก็คือระดับแสงที่สามก็คือระดับที่สูงสุดแล้วนะครับ อ่านี่ นี่ โอ้ถ้าเห็นสัตว์ป่าอยู่ ที่นาตรงนั้นน่ะที่หญ้านะฮะเขาปลูกปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับถ้าเห็นสัตว์ป่าตรงนั้นจะเห็นเห็นดวงตาของมัน หุ่งขึ้นมาเลยนะครับเห็นชัดชัดชัดมากๆนะแต่ตอนตอนนี้นะไม่มีสัตว์นะฮะ งัวก็ยังไม่ได้ปล่อยนะฮะเจ้าของให้นะฮะ ไม่ได้ปล่อยงัวอยู่ตรงนั้นนะครับผมถ้าปล่อยงัวเราจะเห็นงัวชัดมากๆนะครับ เห็นลำตัวงัวเราก็จะรู้ว่าเป็นงัวแต่ชัดมากๆสำคัญมากก็คือดวงตานะครับ โอ้โห เราจะปรับ ที่ไกลๆ ความชัดจะชัดขนาดนี้นะครับผม นะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดู รอบๆบ้านนะครับ นี่ตอนนี้พี่ชายนะฮะนี่เห็นพี่ชายตรงนั้นนะครับ ถ้ามองได้ตะเปาเราเกือบตะเปาเราเกือบเกือบจะไม่รู้ว่าเป็นคนนะครับ นี่คือบ้านผมนะครับ โอ้นี่ นี่ เดี๋ยวเราเปิดแสงเนี่ย โอ้โธ โอ้โห นี่ถ้าเห็นนกหรือสัตว์ป่านอนด้านบนเราจะรู้เลยนะครับผม นี่ นี่ ดูดูดู มอเตอร์ไซค์นะที่มีแสงสะท้อนนะครับคือเราที่ตอนที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ มีคันหนึ่งไปก่อนใช่ไหมครับเราก็จะรู้ว่าเออ มีแสงสีแดงนะคือนี่ดู สะท้อนในพี่ชาย ยี่ ยี่ เฮ้ยยี่ ไม่มองมาดูดูดูน้องหมานะดูน้องหมานะ เช่ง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  โอ้ตา เช่ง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  ดูตานะดูดูตานะเช่งเช่งเช่ง ไม่มองมา อืม เช่ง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 โอ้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  ไม่ออกมาละ เอลินเจตัวน้องเอลิ เอลิ <laughs> เจตัวอ่ะกูใช้ก็แล้วเขามาดูนะ ถ้าเรามองตรงกลางนี้ โอเคนะครับ แสงอินฟราเรดนี้นะฮะถ้าเราใช้ในสโคปหรือกล้องช่องจะจะเห็นแสงดวงตาชัดมากๆแต่ถ้าเราดูเป่าๆเราเอากล้องมาดูตัวจริงแบบนี้โดยที่เปิดแสงอินฟราเรดจะไม่เห็นดวงตาชัดเท่าที่อยู่ในกล้องสโคปกล้องปืนของเรานั่นเองนะครับดูเมื่อกี้ที่เห็นดวงตาของน้องหมานะฮะก็ รู้เลยอยู่ว่า ถ้าเรามอง มองตรงกลางของแสงอินฟราเรดนี้ก็จะไม่เห็นแสงดวงตาของสัตว์ป่าเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมันมันสีเนี่ยขาวกันไปแล้วก็แสงเนี่ยแรงมากๆนะครับ แต่ถ้าเรามองข้างๆของแสงอินฟราเรดเนี่ยจะเห็นชัดมากๆว่าเป็นดวงตาที่ชัดมากๆนะครับ แต่ถ้าเรา เราเอาไปติดในสโคปปืนนะครับจะเห็นชัดมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวฝากฝากอ่าฝากติดตามด้วยนะครับผมจะไปซองในสโคปในกล่องซองนะฮะหลังจากที่ผมย้ายบ้านไปนะครับผมก็จะไป บ้านบ้านที่ผมย้ายไปนะครับเป็นบ้านที่ มีสัตว์ป่ากลัวบ้านผมนะครับ ผมก็จะไปซองสัตว์ป่าไปซองอ่าหนูหนูไว้หนูท้องเขาเอ้ยนะไปยิงนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไม่ค่อยได้บ้างนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้กล้องนี้เพราะว่าอยู่บ้านนี้ไม่ค่อยมีสัตว์ป่าเท่าไหร่นะครับผมโอเคฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมติดตามดูกันไปเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ